ต้องกล่าวคำว่าแสดงความยินดีกับนุ๊กธนดลมากๆนะคะ ที่ถือฤกษ์งามยามดีวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำพิธีบุญขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยนุ๊กธนดลได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า บ้านหลังนี้ถูกสร้างมาจากความรักความฝันของนุ๊ก ถือเป็นของขวัญสุดพิเศษที่นุ๊กตั้งใจมอบให้พ่อกับแม่และจูเนียร์ เพราะไม่ค่อยมีเวลากลับมาหา มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา นุ๊กอยากให้บ้านหลังนี้เป็นตัวแทนของนุ๊ก บ้านหลังนี้มาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ ต้องขอบคุณความรักจากพี่สิงห์ พี่พี เอฟ ซี และป๊ายปายโอริโอด้วย และขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนเลย ถือว่าทุกๆคนมีส่วนในการสร้างบ้านหลังนี้ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่เอาฤกษ์เอาชัย นุกก็ขอให้บ้านหลังนี้ร่มรื่น ร่มเย็น อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีเงินทอง เฮงเฮงรวยรวย เย็นกายสบายใจ ทุกใดไม่มาก้ำกาย โดยงานนี้นะคะจะขาดบุคคลสำคัญอย่างบัดดี้เพื่อนคู่หูคู่ใจเพื่อนรักของเขาไม่ได้นะคะ โดยป๊ายปายโอริโอก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า ยินดีกับครอบครัวสิริแวว ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ สิบสาม สิบเอ็ด สองห้าหกหก ขอให้มีแต่ความสุข เฮงเฮงเฮง ขอให้บ้านนี้มีแต่เงินแต่ทอง ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ยินดีกับทุกๆความสำเร็จเสมอ งานนี้นะคะ แฟนคลับต่างกดหัวใจให้รัวๆ และร่วมยินดีกับนุ๊กเป็นจำนวนมาก ทางเราขอร่วมแสดงความยินดีกับนุ๊กด้วยนะคะ ขอให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีแต่ความรักความอบอุ่น ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ